ดูพี่เชอร์กินข้าวนะเราอ่ะพี่เขาถูกถ่าย
พี่เร็ว
เอาให้ยีราฟไหมให้ให้ให้ม้าลาย
แฟมิลี่ B Channel
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรีค่ะ
เอาไหม
พี่เดียวพี่เดียวไหนดูดิ
ทำไมยาย
จ้า
เราให้อาหารกันนะ
ให้ให้น้องให้น้องถือ
ไม่เอาน้องไม่ถือเดี๋ยวน้องให้ถือนะ น้องก็กินสิลูก
ดูพี่เชอร์ดีกว่า
เสือเสือเสือยังให้ไม่ได้ลูก หรือเขาจริงๆเขาให้ยีราฟเขาห้ามให้อาหารมั้ง หรือให้ได้ทุกตัวหรือว่า
ห้ามลงจากรถเฉย
เขาลงจากรถฟ้า
เดี๋ยวพี่เชอร์ก็ยื่นให้กระจกอย่างนี้แหละ มันเข้ามาไม่ได้หรอก เอาไหม
เอาลองให้อันหนึ่ง
เปิดนิดหน่อยให้ลูกแย่เข้าไป
อ่ะแค่นี้อ่ะ
โอเค
น้ำในน้ำอ่ะไม่น่าจะมีฮิปโปนะป๊า
ไม่มี
ไม่ไม่พี่คิดว่ามันดูมีลึกมากเลยนะป๊า
ให้ตัวนี้ไหมให้ตัวนี้ไหม
พี่เชอร์ให้อาหารเก่ง
เอาตัวนี้นะ
มันไม่กินน้
อ่าป๊าเปิดให้หน่อยนะ เธอจับไว้อย่าให้เพิ่งให้มันดึงไปจับไว้จับไว้ก่อน บ๊ายบาย
อันนี้คืออะไรบนนี้เนี่ย
หมีควาย
ไม่กินไม่ได้นะ
หมีควายอยู่ไหนนะเชอ เอาแล้วอยู่ฝั่งวิเชอร์แล้วเดี๋ยวป้าเปิดกระจกให้ รอเลยใส่ใส่รอไว้ก่อนใส่รอไว้อันนึงก่อน
โอเค
โอเค มาเลยจ้ามาเลยจ้าใช้เรียกดิมาเลยจ้า มาแล้วมาแล้ว
ถึงไหม
ตัวตัวเล็กไม่ถึงนะพี่เชอร์
ไม่ถึงเอาตัวใหญ่มากิน
ไม่ใช่ไง
พอแล้วพอแล้ว
ตัวอื่น
มั่ง
ใจใหญ่เลย
กัดกันอีกจงก็เลยไป
อย่ากัดกันเลยอย่ากัดกันเลย
ำ
เสียงดังได้ไหม
ไปเงียบเลย
ป๊าดูลายเสือของเขา เสือเบาๆมันจะมา
โอเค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 
เรา มันอันตรายเพราะมันอะมันมันชอบกินเนื้อ
อ่ะแล้วเราเป็นเนื้อเหรอ มันกินเราได้ใช่ไหม ว้าย เสียงเบาๆห้ามใครเสียงดังนะ
เก่งเชียว
ป๊าป๊า
ได้เลยดูสิ
เหมือน
อ่ามันมีเจ้าหน้าที่ของมันอยู่
นี่ไงได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม มันได้นะ ดูดูดิ
แบงค์ใกล้มาก
อืมถ่ายรูปได้ยัง
เดี๋ยวมันจะออกประตู
เขาขี่รถไปที่เมือง
bye bye พี่เสือก่อน bye bye พี่เสือก่อน โอ้ยพี่เสือพี่เสือ นี่พี่เสือตกใจ นี่จะมีเสือ
อืมจะมี
bye bye พี่เสือก่อน
ไม่กลัวหรอกเราอยู่ในรถ อ๋อ
สนุกไหมเนี่ย
เราไม่ใช่จะยื่นมาให้มันกิน
โอ้ยยังไม่ได้สิงโตยังไม่ได้เดี๋ยวไปยื่นตอนยีราฟ
ถ้ายื่นสิงโตนะแขนไม่เจอหายแน่
สิงโตสิงโตมันก็
ฉันฉันไม่กินผักฉันจะกินเนื้อ
มาจากมาจากกระดูกหักอะไรไหม
อ๋อใช่
มันว่า
ไหนสิงโตมันพูดว่าไงนะ ไม่มันจะพูดว่าไงนะฉันไม่กินแครอท ใช่ไหม
กินเนื้อของไม่เชอแขน
ว้าย
กวาง ผมจะให้กวางกิน
ไหนวางมายังมายัง ไปเดี๋ยวไปให้ยีราฟบ้าง สนุกไหมลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อถือไว้เดี๋ยวไปตรงนู้นมันมี
ผมไม่
อะไรไหลไปเลย ไหลไปแล้วมันเยอะ
หลบไงไม่ต้องถ่ายวิวถ่ายรูปพอ
ไม่ได้ ดีเล่นกล้องนะ
นี่
ไม่ใช่ตัวโยนอ่ะ
กวางมาแล้วกวางมาแล้วดูกวางแล้ว
มา
เออเห็นทีเดียวละวันเนี้ย
นั่นเชิญมาฝั่งนี้ โอ้เขาเปิดกระจกเยอะเลยนะเอาไหม
อย่าเลยเปิดเยอะปากเยอะ มาแล้วพี่เดียว
มาหาพี่เชร์แล้ว
มาแล้วพี่เชอให้ไหม หมดแล้วเหรอ
ตัวเล็กกินไม่ถึง
อืม พี่เชอให้ไหมคะ
bye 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 กวางก่อน
พอแล้วพอแล้ว
โอเคโอเคปิดแล้วป้าปิดแล้ว สนุกไหมพี่เชร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ยีราฟนะลูก
ป๊าป๊าดูดิ ป้า
จ๋า
เขาลอยตรงนี้
โอเค ลงมันล้มนะ
ป้าให้ขับรถ ถ้าขับรถมันจะตก ถึงแน่ยีราฟ
โอ้ม้าลายก็มีเชอ
อะไร
นี่ไง
ไหน มันไล่เหรอ
ใช่
มันจะยื่นมาให้เมลากินอะไรกับมา
ใช่ม้าลายมันก็กินได้หมดเลยลูก
มาลายมาชอบกิน โอ้ย อ้า
ม้าลาย
นี่แบบ A B A B C E L A C
อืม
H I Y S C Z D มันเพลงใหม่ไง
โอ้เธอแต่งเองเหรอ โอเคโอเค
โรงเรียน A B C
คุณน้อง เอ บี ซี
พี่เพียวชอบสี
ดีแล้ว
เอาให้ยีราฟไหมให้ให้ให้ม้าลายก่อนไหม
เอาสิเอาสิเอาสิ
อ่าเดี๋ยวป้าจะเปิดให้เดี๋ยวเดี๋ยวมันล้มมาป้าถือให้
มาเลยจ๋า
อ่าเรียกนะ
มาเลย
มาลายจ๋าพี่เชื่อมาแล้วจ้า อ่ามาแล้วมาแล้วเชิญมาแล้ว
มาแล้วเชิญมาแล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มาแล้ว
ให้เลย น่ารักจังเลย
<laughs> มันทำหน้าไงมันทำหน้าไงเอาปิดปิดกัน เจอมันทำปากไงไหนทำปากออกกัน ทำงี้เจอ <laughs>
เอามานี่
เอาเราให้ยีราฟดีกว่าเชอป้าอยากให้ยีราฟป้าเปิดครึ่งแล้วให้มันออกมาหาป้าได้ไหม เดี๋ยวป้าจะกันไว้เอามา
หนูจะมีหาแม่
ได้เดี๋ยวเชออยู่ข้างหลังนะครับป้าให้มันตรงนี้นะ
แต่มันจะรอด
แน่ใจแน่ใจน้ำลายมันก็จะเยอะออกมาเลยนะ
ใช่
จริงเหรอแล้วแบงค์ไม่มีเสื้อมา
แม่แม่แล้วพี่เชนจะลูบหัวให้บาบา
อ่านี่ไงลูกบอกอยู่เมื่อมันตับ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 ออก
พี่เชนไม่กลัวแม่แม่พี่เชนไม่กลัวหรอกพี่เชนโตพี่เชนโตแล้ว
ลิ้นมันอย่างว่านะ แน่ใจ แน่ใจ
หนูจะไปหาแม่แล้วพี่เชนจะลูบหัว
มีแต่คนมีแต่คนล้อ
นั่น
สวัสดี
ฮัลโหล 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 บ๊ายบาย
มีอะไร
อ่าเดี๋ยวแม่มอง
บอกให้มันเข้ามาอีก
ไม่มี
ป๊าพอ พอเดี๋ยวอาหารมันหมดจะไปให้
ดูไปเดียวมอง
ต่อกันหมด
เออมันยืนอยู่ข้างหลังเราเลย
คอยาวมากเลย
ได้หนูจะดูข้างหลังไง ป้าระวังมันหนีบปากนะป้า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยาย
ฝนตกแล้ว เชอเชอ
เดี๋ยวมาหา
จะหลบไปแล้วข้างหลังเนี่ย จะกลัวเหรอ ดีเดล
มาให้มาลายมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว